เด้อ
ย
มักผู้บ่าวไทยบ่
เออถามก็แม่
อิงมักผู้บ่าวลาวมักผู้บ่าวไทยบ่ที่มาเฮ็ดคลิปตอบคำถามพี่ๆ FC เลยเนาะซึ่งเพิ่นก็ได้บอกให้น้องลี่นี่มาถามสาวลาวเนาะ
แบบ
ฮะ
เออดัง
ก็สิอายๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าบ่เคยเข้าจักเทื่อมาแล้วก็เอ็ดคลิปนี้ออกมาก็เพียงแต่อยากตอบคำถาม FC ซื่อๆเนาะซึ่งเป็นเอื้อยของน้องแพนเค้กเนาะแล้วก็น้อง
หนิงนั่นเองนะคะ
นิ่งเนาะทุกคนซึ่งว่ามักผู้บ่าวไทยบ่เนาะแล้วซึ่งคลิปนี้น้องลี่ก็สิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามให้เลยเนาะเพราะว่า
คนบ่มัก
<laughs> มา
สบายดีทุกคน
สบายดี สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็พบกับน้องลี่แล้วก็น้อง
ไผ
อำไพซึ่งเป็นเอื้อยของน้องแพนเค้กเนาะแล้วก็น้อง
หนิงนั่นเองนะคะ
นิ่งเนาะทุกคนซึ่งมื้อนี้เราได้มีโอกาสมาลิ้นนำกันเนาะมารวมตัวกันแล้วก็ ที่มาเฮ็ดคลิปตอบคำถามพี่ๆ FC เลยเนาะซึ่งเพิ่นก็ได้บอกให้น้องลี่นี่มาถามสาวลาวเนาะว่ามักผู้บ่าวไทยบ่เนาะแล้วซึ่งคลิปนี้น้องลี่ก็สิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามให้เลยเนาะเพราะว่าได้มี FC หลายๆคนเนาะที่เพิ่นได้อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะแล้วก็เฮาก็ได้มีโอกาสมารวมกันแล้วก็สิเฮ็ดคลิปตอบให้เพิ่นฟังเลยเนาะแล้วก็เฮาเฮ็ดคลิปนี้ออกมาก็มีเจตนาเพียงแต่อยากมาอัน ตอบให้เพิ่นฟังซื่อๆเนาะบ่ได้มีเจตนาแบบอันอื่นเลยเนาะซึ่งอันน้องลี่ได้ลงคลิปอันค่าดองแม่บางสมัยก่อนไปเนาะก็ได้มีคนคนนึงเนาะเพิ่นได้มาคอมเมนต์ว่าอันแบบอยากได้ค่าดองบ่หรือว่าอันนั้นอันนี้เนาะแบบไปในทางที่ลบหน่อยนึงเนาะซึ่งน้องลี่ก็ได้ตอบไปแล้วเนาะว่าอันเพียงแต่อยากให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับค่าดองของคนลาวสมัยก่อนเนาะแล้วก็เอ็ดคลิปนี้ออกมาก็เพียงแต่อยากตอบคำถาม FC ซื่อๆเนาะแล้วก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนแบบ ก่อนสิคอมเมนต์ ไปในทางที่ลบก็อยากให้ทุกคนไตร่ตรองแด่น้อยนึงเนาะแต่ถ้าอัน ในทางที่ตักเตือนเฮาเฮาก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็แบบยินดีแต่ถ้าไปในทางที่เฮ็ดให้พวกเฮาแตกแยกหรือว่าผิดกันหั้นเฮาก็แบบบ่อยากให้มันเป็นเนาะตอนนั้นก็เกิดขึ้นมาน้อยนึงเนาะมาเดี๋ยวมาเริ่มถามกันเลยเนาะ
แม่น เกิดอยู่ คนบ่มักก่อนเด้อ
เดี๋ยวสิถามฮะ
คนบ่มักก่อน
ฮะ
คนบ่มัก
<laughs> มาเดี๋ยวสิมาเริ่มถามน้องอำไพก่อนเนาะเป็นเด้อ
โดย
มักผู้บ่าวไทยบ่
เออถามก็แม่
แบบ
ฮะ
เออดัง
ก็สิอายๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าบ่เคยเข้าจักเทื่อมักผู้บ่าวไทยบ่
บ่แบบเป็นแบบบ่มักแบบแนวใดบ่
ยังบ่ได้ถามสาเหตุ
เป็นเด้อคือบ่มัก
ฉันแบบ
อ๋ออย่าอาย
แบบมันอยู่ไกลกันหรือแบบมันบ่เข้ากันปานใดนะ แบบมันแตกต่างกันหน่อยหนึ่งแน่
มักผู้บ่าวลาวก่อนหลายก่อน
โดย
ย้อนว่าลมกันฮู้เรื่องแล้วก็อยู่ใกล้กันแด้
แม่น
สำหรับน้องอำไพแม่น มักผู้บ่าวลาวหลายกว่าผู้บ่าวไทยเนาะทุกคนกะนี่ก็เป็นคำตอบของสาวลาวอีกคนนึงเนาะแล้วเราก็สิมาถามน้องหนิงอีกเนาะว่าน้องหนิงมักผู้บ่าวลาวมักผู้บ่าวไทยบ่
มัก
แล้วก็เป็นเด้อคือมัก
เว้า
ว่าเลยบ่ต้องอาย
ลืมเลยเดนี่นะ
สิว่าอันเดี๋ยวนี้ต้องลืมก่อนแม่นบ่
เออ ย้อน ย้อน โอ้ย
มีการคิดบ่ออกอีกแล้ว เอาเลยคิดแนวเด้อ
สิว่าจั่งเด้อวะลืมเลย
เอาเป็นว่ามักสักแล้วเนาะ
เออแม่มักแล้ว
มักก็แบบว่าอัน แบบลมกันฮู้เรื่องสิวะ
อืม
ลมกันฮู้เรื่องแล้วก็เป็นประเทศเดียวที่ลมกันฮู้เรื่องเนาะน้องนิ่งก็แบบมักคนไทยเนาะแล้วอีกอย่างก็นิสัยใจคอก็ค่อนข้างว่าคล้ายคือกันเนาะแม่นนะ
แม่น แม่น
มักแบบนี้เนาะซึ่งน้องอำไพบ่มักเนาะแล้วก็น้องนิ่งมักเนาะแล้วก็สำหรับตัวน้องลี่เองแม่นก็ <coughs> สิว่ามักก็มักเนาะแบบมัก ลาวเวียดไทยจีน
มักหมด
อีหยังก็มักหมดเนาะมันขึ้นกับการที่เฮาลมกันสื่อสารกันเข้าใจแล้วก็ฮู้เรื่องแล้วก็แบบ อันคนเฮานี่มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนบ่ดีเนาะแบบคนลาวก็คนดีก็มีคนบ่ดีก็มีแล้วก็ อันเฮาสิลมกันแบบคนใดคนหนึ่งนี่มันก็ต้องอาศัยความเข้าใจกันแม่นบ่ทุกคนแล้วก็
ว่าแม่น
ถ้าสิให้ เลือกแบบว่าต้องมักประเทศนั้นต้องมักประเทศนี้ต้องคบกับผู้นั้นต้องเป็นคือผู้นี้มันก็บ่แม่นเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องที่บังคับกันบ่ได้อยู่ละเนาะแล้วก็แบบ
แม่น
<coughs> แล้วก็มี FC เพิ่นได้ถามมาว่าถ้าให้เลือกระหว่างผู้บ่าวไทยกับผู้บ่าวลาวนี่ให้เลือกแบบใดอันนั้นเราก็ตอบบ่ได้เนาะทุกคนแบบมันต้องขึ้นกับ
แม่น
ความรู้สึกของเราเนาะอันนี้มันบังคับกันบ่ได้เนาะ
มันแตกต่างกัน
<coughs> แตกต่างกันเด้อ
อืม <laughs>
<laughs> ว่าแตกต่างกันแตกต่างเนี่ยเด้อ
แบบ แบบ บ่าวไทยกับบ่าวลาวมันแตกต่างอันที่แบบว่า บ่าวไทยแบบเป็นคนแบบใด
นะ
สาเหตุที่แบบคนลาวส่วนหลายแม่นบ่มักผู้บ่าวไทยหั้นก็บ่แม่นส่วนหลายเนาะเป็นจำนวนหนึ่งที่บ่มักผู้บ่าวไทยหั้นก็ญ้อนว่าแต่กี้หั้นน่ะเป็นแบบเป็นตำนานมาเลยเนาะทุกคนแบบแต่กี้หั้นมีผู้บ่าวไทยเนาะซึ่งมาลมกับผู้สาวลาวเนาะแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้ผู้สาวลาวหั้นอกหักเนาะอกหักแล้วแบบหนีกลับประเทศไปเลยเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ผู้สาวลาวคนนั้นหั้นอกหักไปตลอดกาลเลย
เลยมีประวัติศาสตร์มา <laughs>
เลยมีประวัติศาสตร์ตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วคนลาวก็เลยเชื่อว่าผู้บ่าวไทยหั้นหลายใจเนาะแล้วก็เลยว่าแบบบ่อยากลม
แม่น
แบบบ่ค่อยไว้ใจเนาะ
แม่น
ย้อนสาเหตุนั้นแหละเนาะแต่ก็มีอีกจำนวนหนึ่งเนาะอีกหลายๆคนเลยที่ได้เป็นเพอไทยเป็นไพ่ไทยเป็นเคยไทยแล้วก็คนไทยมาเป็นเคยลาวเป็นไพ่ลาวก็มีหลายๆคนเนาะซึ่งไทยบ้านน้องลี่ก็มีเนาะซึ่งมีแฟนเป็นคนไทยแล้วก็มีคนไทยมาอาศัยอยู่ก็มีเนาะทุกที่นี่เนาะก็เป็นคนไทยที่มาอยู่ลาวตั้งแต่น้อยเลยเนาะซึ่งถ้ามีโอกาสน้องลี่สิไปเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะแต่ว่าช่วงนี้แบบ บ่ได้มีเวลาเนาะเราก็กำลังอยู่ในช่วงที่จะเซ็งแด่เนาะ
แม่น
<coughs> แล้วก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวแตะหน้าจอเบิ่ง ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนซึ่งก็ได้คลิปคำตอบจากสาวสาวลาวของเราแล้วเนาะก็มีทั้งมักและก็ทั้งบ่มักเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนก็ถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเด้อ อันนี้แม่นน้องอำไพเนาะแนะนำอีกเทื่อนึงน้องอำไพนี่ก็น้องหนิงเนาะน้องหนิงเป็นอันลูกเอื้อยลูกน้องเนาะ
แม่น
ลูกเอื้อยลูกน้องคิงของน้องลี่เลยเนาะเป็นลูกของแม่ตุ๊ติ้งเนาะน้องอำไพก็เป็น
เอื้อยของน้อง
อัน
เอื้อยของเค้ก
เป็นเอื้อยของน้องเป็นเค้กเนาะสิว่าพี่น้องกับแม่นเนาะเพราะว่า
ของน้องเค้ก แม่น
เฮาก็ค่อนข้างว่าสนิทสนมกันแฮงเลยเนาะแล้วก็แบบถ้าสิให้น้องลี่ไปเฮ็ดคลิปถามคนอื่นว่ามักผู้บ่าวไทยบ่หรือว่ามัก คนไทยบ่มักผู้บ่าวไทยเนาะอันนี้เป็นเรื่องของผู้บ่าวไทยก็บ่กล้าไปเฮ็ดคลิปถามเนาะเพราะว่าแบบ
แม่น
เพิ่นอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวเพิ่นเนาะเป็นการแบบ ถ้าเราไปถามเพิ่นโดยที่บ่ได้รับอนุญาตก็จะแบบเป็นการล่วงละเมิดสิทธิ์ของเพิ่นเนาะแล้วน้องลี่ก็เลยว่าเฮ็ดคลิปมาถามเพียงน้องอำไพแล้วก็น้องนิ่งเนาะตอนแรกว่าจะไปถามน้องบอมกับน้องยูแด่เนาะแต่ว่าน้องบอมกับน้องยูหันเพิ่นขาไปตัดหญ้าสวนยางเนาะแล้วก็เลยว่าบ่ได้ไปเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ LySaoLao ล้องชานนี่เด้อแล้วก็อย่าลืมกด ติดตาม3คนเฮาตลอดไปแน่เนาะทุกคนกะสิมีคลิปนำกันออกมาตลอดเนาะช่วงนี้กะค่อนข้างว่าได้อยู่บ้านแน่เนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย